สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Tel'Annas กันนั่นเอง เริ่มด้วยสกิลที่ 1 นะครับ เป็นการกดเพื่อเพิ่มระยะการโจมตี และทุกครั้งที่โจมตีจะทำการ slow ศัตรู 6% นะครับ สามารถ stack ได้ 5 ครั้ง หรือก็คือ slow ศัตรูได้ถึง 30% ด้วยกัน และการกดเนี่ยก็จะเพิ่ม attack speed ให้ด้วยนะ และการโจมตีปกติจะเสริมเป็น damage เวทขึ้นมาด้วยนะ ซึ่ง damage เวทที่เสริมขึ้นมาเนี่ยสามารถติด cri ได้ด้วย ต่อมาคือสกิลที่ 2 นะครับ เป็นการยิงธนู 3 ดอกไปในทิศทางที่เลือก ศัตรูที่โดนจะติด slow และทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ จะเห็นได้ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ 396 ถูกไหม เมื่อใช้สกิลโดนฮีโร่ศัตรูก็จะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่นะ 1 ตัวต่อความเร็วในการเคลื่อนที่ 20%นะ เพราะฉะนั้นยิ่งโดนหลายตัวก็จะยิ่งวิ่งเร็วมากนั่นเอง ต่อมาคือสกิล ultimate นะครับ เป็นการยิงลูกธนูไปในทิศทางที่เลือก ศัตรูที่โดนจะติด stun ยิ่งอยู่ในระยะที่ไกลลูกธนูมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งโดนได้แรง แล้วก็ติด stun นานขึ้นนะ หรือว่าถ้าเรายิงได้สุดปลายเลยเนี่ย ก็จะแรงที่สุด แล้วก็ stun นานสุด แต่ว่าถ้าเกิดเรายิง ulti จ่อๆแล้วโดนศัตรูเนี่ย ก็จะเบาที่สุด แล้วก็ stun น้อย ส่วน rune ใช้ rate ในการ
I will see my destiny to the end.
เพิ่มอัตรา cri นะครับ พลังแฝงเนี่ยจะใช้โล่หรือว่าตายเกิดก็ได้นะครับ ส่วนไอเทมตามนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะเล่นเป็นเคียวก็ได้นะ ตรงมุรามาสะ เอาละครับ มาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับผม carry เนี่ยช่วงต้นเกมจะค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะ ก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะ ค่อนข้างใช้เวลายาวนานพอสมควรเลย ก็อัพหนึ่งมาก่อนนะครับผม จริงๆ ถ้าเจอไวโอเนี่ย ต้องรอจังหวะที่ไวโอมันกลิ้งนะ แล้วก็ค่อยเข้าไปกดท่าหนึ่งใส่ แต่อันเนี้ยเขา ไม่กลิ้งเลยอะ ก็ถือว่าต่อได้นิดหน่อยก็ยังดี แต่ถ้าเกิดเขากลิ้งไปแล้วอ่ะ เรายิงใส่ creep อ่ะ เขาจะเจ็บหนักมากๆ ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่ไวโอฝั่งนู้นเขาไม่ aggressive มาก ถ้าเกิดเขาแบบเดือดเดือดเกินเขาก็จะยืนมาค้ำ creep เราแล้วเราก็จะไม่ได้ creep สักตัวเลย อันนั้นถือว่าแย่มากต้องเรียก roam มาช่วยนะ แต่อันนี้ถือว่าแบบ เสมอตัวนะ ชิวๆถ้าเราได้เก็บ creep ก็เหมือนเราฟาร์มได้เรื่อยๆเหมือนเดิม แล้วบางจังหวะเนี่ยใช้นกล่อศัตรูก็ได้นะ คือเขาก็จะมาหิวนกใช่ไหม เราก็จะไม่ค่อยได้ระวังตัวเพราะว่าไปโฟกัสที่นกอยู่ แล้ว roam เราก็เข้าประชิดตัวแล้วเราก็ยิงฟรีเหมือนตอดให้เขาเจ็บอะโป๊กๆไป อันนี้คือในกรณีถ้า roam เราอยู่ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยไม่มี roam อยู่ เราก็จะไม่เห็นว่าป่าเขาฟาร์มเสร็จแล้ว ก็จะถอยไม่ทัน แต่จังหวะนี้คือมี roam ค้ำอยู่เราเลยยืนสูงได้ เพราะ roam จะเป็นตัวกันไม่ให้ป่าเขามาถึงเราได้ง่าย ๆ แต่ว่าเมื่อกี้จริง ๆ ก็เกือบพลาดแล้วนะ เพราะว่าในจังหวะนั้นอะเห็นด้วงอยู่ไกลก็จริงนะ แต่เมื่อกี้เทนเกือบจะไถเราได้แล้วอะจังหวะเมื่อกี้อาจจะตายได้เลยนะ ถ้าเกิดเราพลาดจังหวะนั้นที่เดินถอยออกมายึกนิดนึงไม่ทัน โดยรวมช่วงต้นเกมก็จะมีประมาณนี้แหละครับ คือพยายามกดฝั่งตรงข้ามให้ได้โดยการตอดเขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ระวังป่ามา gank หรือว่า mage เข้ามา gank ในเลนของตัวเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการฟาร์มประมาณนี้ หรือถ้าว่างๆก็สามารถไป take lane คนอื่นได้นะ ถ้าในกรณีถ้าว่างจริงๆนะ แล้วก็เราต้องไม่เดินตัดตรงแม่น้ำเพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะบางมาก ถ้าโดนดัก gank นี่อาจตายได้เลย เพราะว่าเราไม่มี skill หนีเลย อันนี้ลืมบอกเหมือนกัน เรื่องของ Passive Skill ของตัวนี้คือเมื่ออยู่ใกล้ๆพันธมิตร จะทำการบวก damage ให้ 8%นะครับผม คือต้องอยู่ใกล้จริงๆนะ มันถึงจะขึ้น buff ตรงนี้ขึ้นมา เอาล่ะขออนุญาตข้ามมานะครับผม ที่ผ่านมาก็คือเป็นการฟาร์มแบบปกติในเลนนะครับ ถ้าเรามี ulti เนี่ยแล้ว carry เขาเริ่มล้ำมาลึกๆแล้วก็กดใส่ carry ฝั่งนู้นได้เลยนะ เผื่อว่าโรมมิ่งเราจะเข้าไปเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเขาแล้วเราก็จะได้ยิงฟรีได้ เพราะเหมือนเป็นการ set fight ได้เหมือนกันนะ ulti อ่ะมันเป็นเหมือนการ stun ระยะไกลได้ ในจังหวะนี้ก็คือเขาก็ต้องใช้ sprint ในการเอาตัวรอดออกไปนะครับ แต่ช็อตนี้เนี่ยป่าเขาก็ไหวตัวทันนะ ออกมา gank ในเลนเราเหมือนกัน เราก็ต้องเสีย spell ในการเอาตัวรอดไป แล้วก็ให้เพื่อนเรารับให้ก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งเข้าป้อมแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วกลับบ้านขนาดนั้น เพราะว่า carry เนี่ยระยะทำการมันค่อนข้างไกลมาก ก็รอดูทรง fight ว่าเพื่อนเราค้ำอยู่ไหม ถ้าค้ำอยู่ก็เดินกลับมาเข้า fight เพื่อยิง support เพื่อนจากระยะไกลนะครับผม คือบางคนเนี่ยเป็น carry ก็จริง แต่ว่าเวลาเลือดน้อยแบบเหลืออยู่ขีดเดียวอย่างเงี้ย เดินดิ่งเข้าป้อมคือทั้งๆที่ fight ก็ยังไม่ได้จบนะ เพื่อนค้ำให้อยู่แล้วเราเดินหนีเพื่อ warp เลยทั้งๆที่ fight ยังเกิดอยู่ อันนั้นก็ไม่ควรทำเท่าไหร่ แต่ช็อตนี้ยอมรับว่าพลาดเองนะครับผม เพราะว่า ulti รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เล่นตัวมันบ่อยจริงๆ คือมันใช้ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าลาย skill มันเป็นเส้นตรง แล้วก็ต้องยืนง้างธนูแป๊บหนึ่งด้วย คือแค่เดินเบี่ยงออกซ้ายหรือขวาก็หลบได้แล้วอะ ตอนนี้ carry อยู่ไกลมากเลย มีแค่โรมมิ่งที่เป็นเทนเฝ้าเลนอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเขาไม่มีความสามารถพอที่จะเคลียร์ creep ของเราได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตีป้อมเขาได้อย่างฟรีๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาด้วยเลือดเท่านี้เนี่ย เขาอาจจะตายเองได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ายืนสูงๆอย่างเงี้ยนานนะ เพราะบางทีป่าเขาอาจจะกระโดดออกมา gank ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรายืนสูงแล้วยืนอยู่นานมากแล้ว ถ้าเกิดดันป้อมแล้วเคลียร์ creep เรียบร้อยแล้วเคลียร์นกเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรให้เก็บก็หันมาเก็บมังกรก็ได้นะ carry เป็นตัวที่สามารถเก็บมังกรได้ด้วยตัวคนเดียวได้เหมือนกัน ถ้าเกิดอีกทีมอยู่ที่อื่น หรืออยู่ไกลจากตรงนี้แบบไม่มีตัวมาแจมแน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยชอบเอาตัว carry เนี่ยไว้เล่นมังกรใหญ่เพราะว่าเหตุผลนี้แหละ คือจังหวะว่างๆก็สามารถแวะมาเอามังกรได้ ไวโอฝั่งนู้นค่อนข้างประมาทนะครับ เพราะว่าเขาเห็นตัวทีมเราอ่ะโผล่ใน map ที่อื่นทั้งหมดแล้ว หรือก็คือเราอยู่กับเขาแค่ตัวต่อตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าไวโอสู้กับ Tel'Annas ตรงๆแบบ1ต่อ1นะ damage ของ Tel'Annas จะสูงกว่า เพราะว่ารูปแบบการยิงมันจะเป็นแบบกด buff การตี จะทำให้ตีเป็น DPS สูงกว่าไวโอแน่ๆ ในกรณีถ้าของพอๆกันนะ แต่ถ้าไวโอของนำเราอาจจะแพ้ได้เหมือนกัน เพราะว่าไวโอมัน burst แรงมาก ประมาณว่ากลิ้งมาแล้วก็ยิงเบิ้ล2นัด เรากด ulti ตามแล้วเราตายเลย อันเนี้ยเราไม่ควรยุ่งอย่างยิ่ง แต่ว่าถ้าเกิดช่วงกลางเกมแล้วของเราพอๆกันเนี่ย Tel'Annas จะ damage สูงกว่าแน่ๆ เวลายืนตีกันธรรมดาเนี่ย Tel'Annas จะยิงได้ damage ที่สูงกว่าไวโอ ในการเปิด fight เนี่ยเราสามารถ ulti เพื่อเปิด fight ได้เลยนะ เพื่อให้เพื่อนต่อ combo ได้ หรือว่าเป็นการเซตให้ศัตรูยืนนิ่งๆ ก่อนเข้า fight จะทำให้ทีมเราได้เปรียบในการเปิด fight ครั้งนั้น ถ้าเลยต้นเกมไปแล้วหรือว่าเราเริ่มมี crit สักชิ้น 2 ชิ้นก็เริ่มไปเดินกับเพื่อนได้แล้วนะครับผม หลังจากนี้เราจะเป็นตัวจ่าย damage ให้ทีมนะ พยายามให้โรมมิ่งเดินนำเราไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีตัวดักพุ่มอยู่โรมมิ่งก็จะโดนหรือรับ damage แทนเราได้ แล้วเราก็ยิงฟรี ในบางจังหวะเราสามารถใช้ขื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับการยิงเพื่อไม่ให้ fighter หรือว่าตัวที่เข้ามาล้วงเราเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายๆนะ เพราะ Tel'Annas เป็นตัวที่ยิงไกลมากๆ ส่วนท่า2เนี่ยใช้ในเวลา kite หนีก็ได้นะ กดใช้เพื่อ slow ศัตรูและ boost speed ของเราเพื่อออกมาจาก fight ตรงนั้นได้ ในจังหวะเข้า fight นะครับ ถ้าอีกทีมที่เป็นตัว Assassin ใช้ skill ได้หมดแล้ว เราสามารถกดท่า1แล้วยืนยิงแบบฟรีๆได้เลยนะ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะใช้ skill ใส่เราอีกแล้ว ตอนนี้ผมก็มีดูดเลือดใหญ่แล้วนะ ถามว่าดูดเลือดใหญ่ดียังไง คือในจังหวะที่ Assassin มาล้วงเราแล้วเราไม่ตาย เราสามารถสวนใส่เขาได้เลย เวลากดใช้ดูดเลือดใหญ่แล้วกดตีธรรมดาใส่เขา เขาจะไม่มีทางฆ่าเราได้แล้วถ้าเกิดเขา skill หมดแล้วนะ ส่วนใหญ่ skill พวกฮีโร่ burst damage เนี่ยมันจะมาเป็นชุด พอหมดชุดแล้วก็จะมี damage ตามมาที่ค่อนข้างน้อยนะ แต่ก็ขึ้นกับ damage ที่เราทำได้ด้วยนะ ถ้าเกิดลิโป้เนี่ยจะมีเกราะเยอะใช่ไหม เราจะดูดเลือดได้น้อย ตาเนี้ยผมยังไม่ได้ออกมูรานะ ตาเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำ combo เกี่ยวกับเคียว แล้วก็ดูดเลือดใหญ่ให้ดูนะ ว่ามันทำ combo ได้ดีแค่ไหน อันนี้คือช่วง late game แล้วนะครับ ถ้าเกิดเห็นด้วงกดโดดไปแล้ว แล้วพุ่งไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะรอกดยิงท่าหนึ่งได้แบบ full combo จนด้วงตายได้เลยนะ เพราะว่าเทลช่วง late game เนี่ยท่าหนึ่งจะแรงมากๆเลย สามารถโซโล่ได้ทุกตัวเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดไม่ใช่แท้งจัดๆ แต่ถ้าเกิดเราพลาดจริงๆเนี่ย เราก็มีเคียวอยู่ แล้วก็มีดูดเลือดใหญ่เอาไว้กด แล้วก็สวนใส่ศัตรูได้นะ ถ้าเป็นพวก Assassin Burst ที่ใส่ skill มาสุดตัวแล้ว แล้วเราไม่ตายเนี่ย เราสามารถกดแล้วสวนได้เลย อันนี้เป็น choice ให้เลือกเฉยๆนะ ในกรณีถ้าอีกฝ่ายไม่ได้หนาจนเกินไปจนยิงไม่เข้า ก็ออกเป็นเคียวแทนมุราก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้พลังแฝงเคียวของผมก็ยังไม่ถูกใช้ไปนะ แต่ผมก็ออกเคียวมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง การทำงานของมันคือจะใช้เคียวที่เป็น item ของเราก่อน แล้วหลังจากนั้นอ่ะ เคียวที่เป็นพลังแฝงของเรานั้นจะถูกใช้งานทีหลัง หรือก็คือถ้าเกิดออก item มาพร้อมกับมีพลังแฝงอันนี้ เหมือนมีเคียวติดตัว 2 อันเลย อมตะ 2 รอบ ตอนนี้เกมค่อนข้างนำนะครับผมเลยคิดว่าออกดาบแดงมาเพื่อ burst damage ให้สูงสุดจะดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เคียวด้วย ถ้าเกิดเคียว cooldown เนี่ย เราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็นเกราะเกิดก็ได้นะ เพราะเคียวใช้ได้ไม่จำกัดครั้งต่อเกมถูกไหม แล้ว combo ของเคียวกับดูดเลือดใหญ่เนี่ยใช้ได้ดีกว่าเกราะเกิดแน่ๆสำหรับ Tel'Annas พอช่วง late game แล้วเนี่ย Tel'Annas เป็นตัวที่สามารถเก็บ object ได้ไวมากเลยนะ เพราะ DPS สูงสุดๆเลย DPS คือ Damage per second หรือว่า Damage ที่ทำได้ต่อวินั่นเองนะ เผื่อใครไม่รู้ แล้วจุดเด่นของ Tel'Annas ก็จะมีอีกข้อหนึ่งเมื่อกดใช้ skill 1 damage ที่ออกมาจะมีเป็นผสมเวทด้วย ทำให้ศัตรูที่ออกเกราะอย่างเดียวล้วนๆเนี่ย ก็สามารถที่จะโดนเรายิงเข้าได้เหมือนกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งของท่าหนึ่งคือเมื่อกดใช้แล้วยิงศัตรูเนี่ยสามารถ slow ศัตรูได้ด้วย 6% ต่อ 1 stack สามารถทับกันได้ 5 ครั้ง หรือก็คือถ้ายิงซ้ำตัวเดิมไปถึง 5 ครั้งเนี่ย ก็ทำให้ศัตรูติด slow ถึง 30% ได้เลย ยิ่งบวกกับ buff แดงไปแล้วเนี่ย รวมกับท่า 2 ของเราไปอีก ศัตรูที่โดนเนี่ยแทบจะเดินไม่ได้กันเลยนะ แล้วจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของ Tel'Annas คือยิงนอกระยะป้อมได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการยิงป้อมของ Tel'Annas จะ safe มากๆเลย เอาละตอนนี้ผมก็มีของเต็ม 6 ช่องแล้วนะครับผมจะทำคอมโบเคียวกับดูดเลือดใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพมันดีมากแค่ไหนสำหรับตัว Tel'Annas ก็ดักอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเกิด buff เกิดเมื่อไหร่ ก็จะมีป่าหรือใครก็ตามจะเดินผ่านมาแถวนี้ชัวร์ๆ
That's it. Hang on, I'm on my way.
จะเห็นได้ว่าเคียวถูกทำงาน 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกมาจากไอเทม ครั้งที่ 2 มาจากพลังแฝง เราสามารถยืนค้ำในไฟได้โคตรนานเลย ขนาดเมื่อกี้เป็นด้วงที่เข้ามามง แล้วก็มีไวโอเลตเติม damage เข้ามาด้วยนะ โดยปกติเรายืนได้ไม่ถึง 1 หรือ 2 วิเท่านั้นแหละ ก็ร่วงลงไปแล้ว แต่เมื่อกี้เราสามารถยื้อไฟได้ แล้วสามารถกด skill สวนเขาได้ เพราะว่าตัวที่เข้ามา burst เรานั้นไม่มี stun หรือ CC นั่นแหละเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Tel'Annas เก่งมาก ถ้าเกิดมีเคียวอยู่พร้อมกับดูดเลือดใหญ่ เอาล่ะมาพูดถึงไข่มังกรกันบ้าง ไข่มังกรจะถูกใช้ก่อนไอเทมและพลังแฝงนะครับ ถ้าเกิดเรามีทั้ง 3 อย่างนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีไข่มังกรด้วยเราจะอมตะได้ถึง 3 จังหวะเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะครับ ก็พยายามหาทางจบเกมได้แล้ว เพราะว่าของเราเต็มสุดทุกช่องแล้ว ส่วนเคียวที่ติด cooldown อยู่เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นเกาะเกิดก่อนนะ เอาละทุกครั้งที่ fight ต้องให้เพื่อนเข้าไปเปิดก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยตามมายิงฟรีในจังหวะที่อีกฝั่ง skill หมดแล้ว หรือใช้ skill ใส่กับตัวแท้งหรือแผงหน้าเราไปหมดแล้ว หลังจากนั้นจะเป็นช่วงของเราล้วนๆเลยที่จะสามารถที่จะปิด kill แต่ละตัวได้อย่างง่ายดาย เพราะว่า carry ยิงฟรีเนี่ยมีโอกาสชนะใน fight สูงมาก แล้วช็อตสุดท้ายเนี่ยไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ผมอยาก kill เฉยๆ จริงๆรอ creep ชนแล้วก็ยิงป้อมดีๆ ก็จบก็พอนะ อันนี้คือหิวโดยแบบส่วนตัว เพราะในจังหวะแบบนี้เนี่ยบางทีพลิกเกมกันได้เลยนะ แบบอีกทีมกักตายเกิดไว้เนี่ยโดดมาทับเราอาจจะเดี้ยงได้เลย หรือว่าเป็นจังหวะที่เราตายแล้วไม่สามารถจบป้อมได้ แล้วเขาเกิดกันมาหมด แล้วเราก็โดนสวนแพ้อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นเคสที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Tel'Annas ของผม ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ในการเล่นตัว Tel'Annas ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ